ใช้ของที่เรามีอยู่เนี่ยแหละง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปลนฟงลนไฟบางคนเอาไปลนไฟเสียคันครับอย่าไปทำนะครับ
Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีนะน้องปลาครับสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับอยู่กับผมในช่องป๊อกป๊อกฟิชชิ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีน้านะครับท่านหนึ่งเขาทักแชทมาถามผมว่า คันชิงหลิวนะครับ เวลาตกไปแล้วเนี่ยไปโดนปลาใหญ่ พอโดนปลาใหญ่แล้วปุ๊บ คันติดนะครับหุบไม่ลงจะทำยังไงนะครับทำยังไงก็ไม่ลงทำมาทุกวิธีแล้วสองคนช่วยกันจับแล้วก็หุบลงไม่ได้ นะครับ ก็มาขอวิธีจากผมไปนะครับผมก็บอกมาเข้าไปนะครับผมเห็นว่า มันอาจจะมีประโยชน์นะครับกับน้าๆอีกหลายคนเลยนะครับที่กำลังเริ่มตกชิงหลิวนะครับต้องเจอปัญหานี้แน่นอนนะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นการแนะนำนะครับแล้วก็บอกวิธีการหุบคันชิงหลิวนะครับเวลาที่ข้อมันติดแล้วเนี่ยเราจะเอาลงยังไงนะครับมันมีวิธีอยู่ไม่ยากนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็ไอ้ปัญหานะครับคันติดข้อข้อติดเนี่ย มัน ผมว่าน่าจะต้องเจอกันทุกคนนะครับสำหรับมือใหม่ที่ตกชิงหลิวนะครับมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับมันเกิดจากการที่เราไปเย่อปลาแรงๆนะครับไปเจอปลาใหญ่แล้วมันดึง และเราไม่ได้ปล่อย safe เพื่อที่จะ save คันนะครับ เราไม่ได้ปล่อย safe ปุ๊บปลามันก็ดึงแรงทีนี้คันชิงหลิวก็จะดึงแน่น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 ขึ้นทำให้คันมันติด นะครับอาการก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับที่เราใช้นะครับ อุปกรณ์ผมก็จะมีตะกั่ว นะครับสองลูกสามลูกนะครับน้ามีก็เตรียมไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นทิชชู่แล้วก็เทปกาวใช้แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ก็ได้นะครับส่วนมากอยากให้ใช้แผ่นใหญ่นะครับเพราะว่ามันจะได้พันง่ายนะครับ แล้วก็จะเป็นคันชิงหลิวของผมอันนี้มันไม่ติดเดี๋ยวผมจะทำให้มันติดนะครับ แล้วก็มาลองดูกันว่ามันจะหุบลงไหม นะครับ อันนี้ผมเป็นไดว่านะครับคันไดว่ามังกรแดง นะครับ ก่อนอื่นผมจะทำให้มันติดก่อน นะครับ ทำให้คันมันติดเอาสักท่อนท่อนนี้ก็พอ ท่อนสาม นะครับเอาแค่ท่อนสามให้มันติดดึง ข้อติดแล้วทีนี้หุบไม่ลงแล้ว นะครับ หุบไม่ลงแล้วทำยังไงนะครับทำ วิธีนะครับก็คืออย่างแรกเลยหุบไม่ลงไม่ต้องไปดันทุลังครับถ้าเรายังไม่มีอุปกรณ์ นะครับมันจะทำให้คันน้าเสียนะครับน้าเก็บมานะครับสภาพไหนให้มันอยู่สภาพนั้นนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้มันติดอยู่อย่างนี้แล้วมันหุบไม่ได้ก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้นะครับพยายามรักษา อย่าให้มันหัก นะครับเพราะว่ามันเอาลงได้นะครับมันไม่ใช่เอาลงไม่ได้เลย จะจับสองคนหุบแล้วหุบไม่ลงยังไงมันเอาลงได้นะครับ อันนี้คันผมติดแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับน้าก็ถอดนะครับถอดตูดออกมา ถอดตูดแล้วก็เอาท่อนที่มันติดเนี่ยออกมานะเอาท่อนที่มันติดออกมาเลย ผมเอาออกก่อนอ่ะท่อนนี้เอาแค่ท่อนที่มันติดนะครับอ่ะ นะครับ เอ่อ ท่อนบนนะครับมันติดปลายไหมอยู่ แกะได้แกะแล้วก็เอาออกถ้าแกะไม่ได้ไม่ต้องแกะ นะครับแต่แกะเถอะรำคาญนะครับ เวลาเราตอกเนี่ยมันรำคาญ อ่ะแต่ผมไม่ต้องแกะก็ได้จะได้รู้ว่ามันไม่ได้เหมือนกันได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ พอคันข้อติดแล้วเนี่ยครับนะสังเกตดูว่ามันจะติดอยู่ตรงข้อตรงนี้แล้วมันหุบไม่ลงนะครับมันหุบไม่ลงเนี่ย นะครับมันมีวิธีง่ายๆนะครับ นะเอาทิชชู่เนี่ยทิชชู่มาพันก่อนเลย นะครับพันที่คันเนี่ยพันไว้ นะครับพันท่อนบนนะครับสังเกตว่ามันติดตรงนี้เราจะพันท่อนบนเอาไว้ประมาณสัก นิ้วหนึ่ง นะครับความห่างประมาณนิ้วหนึ่งนะครับพันไปเลย พันไปสัก ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีทิชชู่ก็เอาผ้าก็ได้ครับเอาผ้าก็ได้นะครับพันพันพันไว้ นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้คันเราเป็นรอยนะครับ ต่อไปนะเอาตะกั่วมา ตะกั่วมาติดไว้อย่างนี้เลยติดไว้กับข้างคันหรือถ้านะที่ตกชิงหลิวเนี่ยผมมั่นใจว่ามีตะกั่วฟิวนะครับซึ่ง ถ้าเป็นผมเนี่ยผมมีม้วนใหญ่เลยนะครับเอาตะกั่วฟิวเอาตะกั่วฟิวเนี่ยพันเลยนะครับแต่สำหรับนาๆที่ยังไม่มีตะกั่วฟิวเยอะๆนะครับมันค่อนข้างใช้เยอะหรือไม่ที่เป็นตะกั่วแผ่นก็ใช้ได้นะครับเอามาพันส่วนผมเนี่ยผมจะพันสองลูกนะครับเอาไว้ ตรงข้ามกันประมาณนี้นะครับเอาโคนลงเอาตูดตรงนี้ลงเพื่อลดแรงกระแทกนะครับเอาตูดตรงนี้ลง แล้วก็เอาเทปใสพันนะครับเราจะเอาเทปใสพัน หรือเทปอะไรก็ได้ครับ เอาเทปพันไป พันให้ตะกั่วนะครับมันอยู่นะครับพันไปเลย อย่าลืมว่าต้องเว้นตรงนี้ไว้นะตรงข้อเนี่ยต้องเว้นรอยตรงข้อไว้นะครับประมาณหนึ่งนิ้วหรือนิ้วกว่าๆก็ได้ครับแต่ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็พันเทปไปพันเทปไปให้มันถึงตรงนี้เลย นะครับให้มันอยู่ตรงนี้เลย นะครับให้มันติดตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้ตะกั่วเนี่ยมันไหลลงไปนะครับ แล้วเราก็พันตะกั่วไปเลย พันให้มันแน่นๆหน่อย นะครับ ถ้าใช้เทปใหญ่ก็จะดีพันง่ายพันแป๊บเดียวเลย คือพันให้มันอยู่ครับ อ่ะพอแล้วนะครับของผมพอแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับไอ้รอยต่อก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ พอนะได้อย่างนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเลยนะหาผ้ามาลอง นะครับเอาผ้ามาลองลองตรงโคนคัน นะครับไม่ต้องลองหนาลองสักชั้นหนึ่งก็พอแล้วนะค่อยๆตอกลงงี้ ค่อยๆตอกลงไป อ่ะอันนี้ของผมลงมาแล้วลงมาติดนี่แล้ว เนี่ยมันเข้าออกได้แล้วเนี่ยลงแล้วนะครับ เรียบร้อยง่ายๆนะครับสำหรับการหุบคันชิงหลิวนะครับหรือว่าถ้าเกิดมันยัง ใส่ตะกั่วไปแล้วสองลูกเนี่ย แล้วมันยัง กดไม่ลงนะครับยังผมไม่ลงแบบนี้นะครับนะก็เพิ่มตะกั่วเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยอีกสองลูกนะครับเพื่อที่จะให้น้ำหนักของตะกั่วเนี่ยมันไป กระแทกคันลงไปนะครับให้น้ำหนักของตะกั่วเนี่ย ดึงคันลงไปนะครับมันจะได้ไม่เสียคันนะครับแล้วนะก็แกะออกไปนะครับคันเราก็จะไม่เสียเพราะว่าตะกั่วเนี่ย มันจะไม่โดนกับคันเพราะเราเอาทิชชู่ห่อไว้นะครับมันก็จะไม่โดนคันคันเราก็จะไม่เป็นรอยนะครับส่วนตรงเนี้ย พอเราพันลงมาเนี่ยมันก็จะเหมือนแรงซับอีกตัวหนึ่งนะครับเวลาลงมาเนี่ยมันจะไม่ถูกกับตะกั่วโดยตรงนะครับตรงนี้มันจะไม่โดนกับตะกั่วโดยตรงมันก็จะทำให้ ปอกคันตรงนี้นะครับตรงรอยต่อเนี่ยไม่เสีย นะครับเราเวลาพันต้องพันให้มันลงมานิดนึงนะครับเวลาพันเทปเนี่ย ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่บอกว่าเอายังไงก็ไม่ลงเนี่ยครับวิธีนี้เนี่ยลงยังไงก็ลงนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยเป็นตะกั่วแผ่นได้ยิ่งดีนะครับมันจะหมุนรอบเลย นะครับหมุนรอบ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 แล้วตอกโปโปเนี่ยน้ำหนักมันจะเสมอกันมันจะไม่ค่อยบิดไม่เอียงนะครับ ก็ง่ายมากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาลงยังไงถ้าถามว่าเป็นท่อนอื่นเนี่ยได้ไหมท่อนปลายนี่ก็ได้ครับท่อนปลายก็ได้นะก็พยายามเอาตะกั่วที่มันเล็กเล็กลงกว่าตัวนี้นะ ยิ่งท่อนปลายเนี่ยมันบอบบางนะก็ใช้ตะกั่วที่มัน เล็กๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอันเล็กยังไงมันก็ลงนะครับยิ่งมีน้ำหนักถ่วงเนี่ยยังไงมันก็ลง นะครับไม่ยากนะครับแต่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่า จะเอาลงยังไงบางคนนี่สองคนจับอัดกันใหญ่สุดท้ายหักนะครับนะพยายามรักษารักษาสมดุลคันไว้นะครับแล้วคันมันจะไม่หักนะครับคันจะไม่เป็นรอยนะครับ ง่ายนะครับสะดวกเร็วถ้าไม่มีตะกั่วทำไงใช้น็อตใช้อะไรก็ได้ครับที่มันมีน้ำหนักนะครับมันก็ใช้หลักการเดียวกับการตอกกระจัดนะครับก็คือเอา น้ำหนักถ่วงลงไปนะครับเพื่อที่จะให้มันลงนะครับใช้น้ำหนักเนี่ยกดกระแทกลงไปนะครับมันก็จะลงง่ายเนี่ยพอกดไปปุ๊บมันลงแล้วเนี่ยมันลงง่ายนะครับ เนี่ยปึ๊บ พอกระแทกปุ๊บนะน้ำหนักมันก็ลงมานะครับมันลงง่ายนะครับมันไม่ยาก เราไม่ต้องไปกระแทกแรงอย่าลืมนะครับข้อสำคัญอย่าลืมเอาผ้ารองเอาผ้ารองนะครับเดี๋ยวแบงค์มันจะเสีย นะครับมันจะทำให้แบงค์เนี่ยบินฉีกนะครับหรือบานได้นะครับต้องระวังให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมา เสร็จแล้วเราก็แกะเลยครับไม่ต้องไปซีเรียส ง่ายๆครับ ใช้ของที่เรามีอยู่เนี่ยแหละง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปลนฟงลนไฟบางคนเอาไปลนไฟเสียคันครับอย่าไปทำนะครับลนไฟแล้วมันเสียคัน นะครับ เสียแบงค์ครับอย่าไปทำนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายคนเนี่ยลนไฟ นะครับ อย่าไปทำนะครับเสียคัน นะครับ มันก็จะมีคราบกาวติดนิดหน่อยนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยวเราใช้ไปมันก็ไม่ติดแล้วนะครับ นี่ครับคันผมไม่มีรอยเลยนะครับเป็นแค่คราบกาว นะครับคราบกาวที่ติดอยู่แค่นั้นเองนะครับคันจะไม่เสียไม่มีรอยนะครับ ทางที่ดีนะครับก่อนที่น้าเนี่ย ผมแนะนำเลยก่อนที่น้าจะ ต่ออ่าไม่ใช่ต่อคันก่อนที่น้าจะชักคันออกมาเนี่ยน้าเอาน้ำแตะๆก่อนพอใกล้ๆถึงเนี่ยน้าน้ำแตะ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 แล้วก็ชักแตะแตะแล้วค่อยชักมันจะทำให้คันเนี่ยหุบง่ายขึ้นนะครับแต่มันก็มีข้อเสียคือบางทีเนี่ย วัดปลาไปแล้วเนี่ย นะครับคันหุบ นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ครับกดกระดิ่งกันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเดี๋ยวไป เราดูว่า อี พี หน้าจะทำอะไรต่อหรือใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการตกชิงหลิวหรือปัญหาอะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็ลองทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ Facebook ส่วนตัวผมก็ชื่อป๋าเบิร์ดอร่อยเหาะนะครับ Facebook ส่วนตัวแล้วก็จะคอมเมนต์ในช่อง YouTube ก็ได้ครับผมก็จะผมก็จะพยายามมาตอบให้นะครับไม่ยากนะครับ แต่อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมติดงานนะครับแต่ผมตอบแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ